เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราดูโพสต์ขายที่ดินต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นบน Facebook หรือบนเว็บไซต์ค่ะเราจะเห็นเขาทำขนาดแปลงที่ดินแล้วก็มีสีแบบนี้เลยค่ะสงสัยไหมคะว่าเขาทำยังไงกันวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำวิธีนี้กันค่ะซึ่งง่ายๆเลยก็คือเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมที่ดินนะคะ www.landsmap.dol.go.th ค่ะแบบนี้เลยค่ะหรือถ้าท่านไหนที่ไม่สามารถจะพิมพ์แบบนี้ได้นะคะก็เข้าไปที่ Google นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าระบบค้นหาแปลงที่ดินของกรมที่ดินค่ะซึ่งง่ายๆเลยค่ะหลังจากนั้น Google ก็จะพามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะคะซึ่งเมื่อเราคลิกมาที่หน้าจอของกรมที่ดินค่ะก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้เราเห็นเลยค่ะจากนั้นค่ะสังเกตด้านบนค่ะก็จะมีช่องให้เราใส่ข้อมูลนะคะซึ่งข้อมูลที่เราจะต้องใส่อันดับแรกเลยก็คือจังหวัดนะคะจังหวัดก็จะเป็นจังหวัดของแปลงที่ดินที่เราสนใจที่จะวัดขนาดแปลงที่ดินค่ะใส่จังหวัดใส่อำเภอไปแล้วค่ะก็อย่าลืมนะคะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือใส่เลขที่โฉนดเข้าไปค่ะ แบบนี้เลยค่ะเมื่อใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ปุ่มค้นหาตรงนี้นะคะ เมื่อคลิกที่ปุ่มค้นหาเสร็จแล้วค่ะง่ายๆเลยค่ะระบบก็จะพาเรามาที่แปลงที่ดินที่เราสนใจจะวัดขนาดที่ดินค่ะรอสักครู่นะคะเดี๋ยวระบบพาไปค่ะเมื่อระบบโชว์มาที่หน้าที่ดินแปลงนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะเห็นข้อมูลของแปลงที่ดินแปลงนี้ค่ะเพื่อจะเทียบกับ หน้าโฉนดของเรานะคะเห็นไหมคะนี่คือรูปแปลงที่ดินค่ะนี่ก็คือเป็นข้อมูลของแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะมีทั้งราคาประเมินมีทั้งพิกัดแปลงค่ะก็เรียกได้ว่าครบจบในเว็บไซต์นี้เลยนะคะสามารถที่จะไปเช็คพื้นที่โดยรอบได้เลยค่ะจากนั้นเราก็ปิดหน้าจอนี้ไปนะคะแล้วก็สังเกตไหมคะก็จะมีเส้นแดงๆตรงนี้ค่ะตรงนี้แหละค่ะก็คือเป็นเส้นมันก็จะตรงตามรูปแปลงในโฉนดที่ดินนะคะวิธีการก็ง่ายมากเลยค่ะเห็นตรงด้านล่างซ้ายไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือค่ะเมื่อเราคลิกเข้ามาค่ะเครื่องมือต่างๆก็จะปรากฏขึ้นมา สิ่งที่เราจะต้องเลือกก็คือตรงกลางตรงนี้ค่ะคลิกเลือกได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะวัดขนาดที่ดินค่ะเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วค่ะเราก็ไปยังแปลงที่ดินของเราแล้วก็ไปจิ้มที่ตรงหัวมุมของแปลงที่ดินเลยนะคะแล้วก็ลากไปยังจุดถัดไปค่ะซึ่งจุดที่เราลากแต่ละจุดนะคะก็เป็นจุดที่จะมีหมุดที่ดินอยู่ตรงนั้นนะคะถ้าเทียบกับหน้าโฉนดเนาะเราก็สามารถลากไปตามแนวแปลงที่เราสนใจได้เลยนะคะคลิกที่จุดแรกแล้วก็ค่อยๆลากไปค่ะเห็นไหมคะในขณะที่เราลากไปค่ะ ตัวขนาดที่ดินที่เป็นเมตรอะค่ะก็จะปรากฏขึ้นไปตามเลยนะคะเนี่ยเลยนี่เราทำให้เห็นช้าๆแบบนี้เลยค่ะ จิ้มเข้ามาค่ะ แล้วก็ลากไปแบบนี้ลากง่ายๆเลยค่ะเห็นไหมคะระยะเมตรก็จะปรากฏขึ้นให้เราเห็นค่ะ จากนั้นค่ะเมื่อเราสิ้นสุดจุดสุดท้ายค่ะระยะของแปลงที่เป็นเมตรแต่ละด้านก็จะเห็นตามนี้เลยนี่เป็นระยะคร่าวๆนะคะที่เราสามารถเอาไปอ้างอิงหรือสามารถที่จะเอาไปบอกกับลูกค้าหรือเอาไป present กับลูกค้าได้ค่ะซึ่งเป็นระยะโดยประมาณนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงถ้าอยากได้ขนาดที่ชัดเจนค่ะก็ต้องไปยื่นรังวัดสอบเขตนะคะแต่นี้ก็คือสามารถที่จะใช้อ้างอิงในการซื้อขายได้ค่ะท่านไหนที่ไม่เคยใช้โปรแกรมนี้หรือไม่เคยเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมที่ดินค่ะก็ลองใช้ดูนะคะหวังว่านี่จะเป็นประโยชน์นะคะขอบคุณมากค่ะ